ปริศนาหลอดไฟของฟาโรห์ที่มีการถกเถียงกันเกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์ผิดยุคผิดสมัย โดยมีภาพวาดแกะสลักภาพหนึ่งที่สร้างความฉงนให้แก่หลายๆท่าน และภาพวาดนั้นก็คือสลักรูปหลอดไฟฟ้า ซึ่งอยู่ในวิหารของชาวไอยคุปต์ซึ่งถือว่าเก่าแก่กว่าหลอดไฟของโทมัสอันวาเอดิสันมากกว่า สองพันห้าร้อย ปีเลยทีเดียว ส่วนวิหารที่พบรูปภาพแกะสลักหลอดไฟฟ้านี้ก็คือ วิหารแห่งเดนดารา ซึ่งก็คือวิหารที่บูชาเทพีแห่งความรักอย่างเทพีฮาเธอร์นั่นเอง โดยในตัววิหารนั้นโดดเด่นด้วยเสาของเทพีฮาเธอร์ที่ประดับด้านหน้าหกเสา โดยด้านในมีห้องโถง ห้องเสาไฮโพสไตล์ และห้องบูชาด้านในมีอีกหลากหลายห้อง แต่ที่สำคัญที่สุดคือห้องบูชาหลักของเทพีฮาเธอร์ที่ประดิษฐานรูปปั้นรวมทั้งเรือศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้ในขบวนแห่อีกด้วย และบริเวณด้านหลังของวิหารแห่งนี้มีช่องทางเดินไปยังคูหาใต้ดิน ซึ่งมีภาพวาดหลอดไฟอันล้ำค่าของชาวอียิปต์โบราณสลักไว้ โดยหนังสือดวงไฟแห่งฟาโรห์ของนักเขียนชาวออสเตรเลียระบุไว้ว่า ในภาพสลักรูปหลอดไฟนั้นประกอบไปด้วย ตัวนักบวชผู้ถือหลอดไฟฟ้า ที่มีส่วนประกอบของตัวหลอดรวมทั้งการปล่อยกระแสไฟฟ้าแสดงเป็นรูปงู ส่วนปลั๊กรูปดอกบัวตามด้วยสายไฟ และไอโซเลสเตอร์ โดยด้านข้างมีเทพเจ้าถือมีดซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของผู้นำแสงสว่างจารึกประดับไว้ด้วย และในภาพสลักยังมีภาพของเทพเจ้าในท่านั่ง ที่แสดงถึงกระแสไฟฟ้าและมีภาพของตัวจ่ายพลังงาน หรือที่เรียกกันว่าเครื่องกำเนิดไฟฟ้านั่นเอง และนอกเหนือจากนั้นยังมีวิศวกรที่มีนามว่าคุณ ดับเบิลยู การยังได้สนับสนุนแนวคิดนี้ แถมด้วยการวาดแผนโครงสร้างของหลอดไฟฟ้า โดยอ้างอิงจากภาพวาดบนฝาผนังวิหารเดนดารา โดยเขาได้เสนอว่าหลอดไฟฟ้าแห่งเดนดารานี้ถ้ามีแท่งโลหะสองชิ้น ที่สัมผัสกับแขนที่ชูขึ้นของเสา ดี เจ็ด ก็จะสามารถสร้างกระแสไฟฟ้าได้ แต่ก็ขึ้นอยู่กับขนาดของหลอดไฟด้วย เพราะถ้าความดันภายในหลอดมีขนาดปริมาณ สี่สิบ มิลลิเมตรประหลอด เจ้างูภายในหลอดไฟที่ทำหน้าที่เป็นลวดที่ให้กระแสไฟฟ้าผ่าน ก็จะค่อยๆถอยออกไปเรื่อยๆ และจะสามารถสร้างกระแสไฟฟ้าได้มากขึ้น เจ้างูลวดตัวนี้จะสามารถเลื้อยออกไปได้ยาวมาก จนมีความยาวเต็มหลอดไฟเลยทีเดียว และนี่ก็เป็นหลักการการให้แสงสว่างของหลอดไฟแห่งเดนดาราจากมุมมองของวิศวกร แต่ทฤษฎีนี้ก็ยังมีความขัดแย้งในตัวของมันเอง เพราะถ้ามองรูปหลอดไฟที่เขานำมาอ้างอิงนั้น ภาพของเสา ดี เจ็ด ที่ชูแขนทั้งสองข้างที่เขาเชื่อว่าจะทำหน้าที่เป็นไอโซเลเตอร์ ดูเหมือนว่าจะเข้าไปอยู่ด้านในของหลอดไฟ แต่แท้จริงแล้วภาพหลอดไฟแห่งเดนดารานั้นมีถึงหกหลอด และที่เหลืออีกห้าหลอดนั้นก็จะเห็นได้ว่าภาพของเสาดีเจ็ดนั้นไม่ได้เข้าไปในตัวหลอดแต่อย่างใด เพียงแต่ค้ำอยู่ภายนอกเท่านั้น จึงเป็นไปไม่ได้เลยว่าที่เหลืออีกห้าหลอดของเดนดาราจะสามารถเป็นไปได้ตามหลักการของวิศวกร หลายท่านคงเคยได้ยินมาบ้างว่าภายในพีระมิดหรือสิ่งมหัศจรรย์หลายแห่งที่ชาวอียิปต์โบราณนั้นสร้างสรรค์ไว้ ไม่เคยพบเขม่าวควันใดๆเลย นั่นแสดงให้เห็นว่าหลอดไฟแห่งเดนดารานั้นไม่ได้หมายถึงหลอดไฟฟ้าจริงๆ แต่ชาวอียิปต์โบราณก็ควรมีอุปกรณ์ให้แสงสว่างระหว่างการก่อสร้างด้วยแน่ๆ ไม่เช่นนั้นพวกเขาจะสามารถวาดภาพในที่มืดๆโดยใช้ตะเกียงแบบไม่มีเขม่าได้อย่างไร แท้จริงแล้วไม่ใช่ว่าตามสถานที่หรือภายในห้องหับของพีระมิดจะไม่มีเขม่าอย่างที่หนังสือหรือแหล่งข้อมูลต่างๆได้บอกไว้ เขม่าวควันนั้นก็มีเช่นกัน แต่เป็นผลมาจากคบไฟของเหล่าโจรปล้นสุสานโบราณ รวมไปถึงนักเดินทางที่ปรารถนาจะเข้าชมความอลังการภายในพีระมิด
และนี่ก็เป็นข้อสันนิษฐานเกี่ยวกับเรื่องหลอดไฟของฟาโรห์ หากใครมีข้อมูลเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ